สวัสดีครับ ผม Ohm XenonRA Garage นะครับ วันนี้จะบอกวิธีการอัปเกรดทั้งหมดเลยไม่ว่าจะเป็นอัปเกรดด้วยหลอด LED หรืออัปเกรดโปรเจคเตอร์นะครับ มันแตกต่างกันยังไงทำไมราคาถึงต่างกันอย่าง LED เนี่ยผมมีหลายราคานะครับ มีหลายเกรด มีตั้งแต่คู่ละพันกว่า1,800 2,500แล้วก็แม้กระทั่ง Osram ของแท้นะครับ LED นี่ Osram อยู่ 3,500นะครับ ส่วนโปรเจคเตอร์ก็จะมี Osram แล้วก็มีอีกหลาย ๆ แบรนด์ ราคาจะเริ่มต้นตั้งแต่ 5,500 อย่างคันนี้ เดี๋ยวผมจะเปรียบเทียบให้ดูนะครับ นี่คืออัปเกรดโปรเจคเตอร์ชุด 5,500 บาท กับคันนี้นะครับ อัปเกรดหลอด LED คู่ละ 1,800 บาท ต่างกันยังไง เดี๋ยวผมจะมาวัดและ test แสงให้ดูตัวนี้กับเห็นแสงให้ดูชัดๆครับ มาชมกัน อันนี้คือการอัปเกรดหลอด LED นะครับ ใส่แทนของเดิม ซึ่งหลอด LED เนี่ยจะทำหน้าที่ ถ้าเป็นโคม reflector เนี่ย ของเดิมหลอดฮาโลเจนแสงจะอ่อน การใส่หลอด LED ไปจะเพิ่มความเข้มแสงนะครับ ให้โคม reflector ในการกระจายแสงได้ดีขึ้น แต่จะทำได้เพียงแค่ความเข้มแสงนะครับ เพราะสุดท้าย reflector เนี่ยมันสะท้อนแสงด้วย reflect เดิม ไม่สามารถเพิ่มความไกลหรือกว้างได้มากขึ้นสักเท่าไหร่ ถ้าจะไกลขึ้นก็ต้องตั้งให้สูง พอตั้งสูงก็จะแยงตาเพื่อนร่วมทาง เหมือนที่เพื่อนๆขับบนท้องถนนแล้วเจอไฟแยงตา อันนั้นเกิดจากโคมหลอด LED ที่ใส่ใน reflector นะครับ ซึ่งแสงจะได้แค่นี้ เห็นไหม นี่คือแสง reflector นะครับ มันจะกระจายเห็นไหมจะมีความฟุ้ง ซึ่งฟุ้งเนี่ยไม่แปลกนะครับ แต่แค่จะฟุ้งมากหรือฟุ้งน้อย ขึ้นอยู่กับคุณภาพหลอด LED อย่างที่ผมบอกต้นคลิปเมื่อกี้ว่ามีหลายเกรดหลายราคานะครับ นี่คือการอัปเกรดหลอด LED ต่อมามาดูการอัปเกรดโปรเจคเตอร์กันนี้นะครับ คือเป็นการอัปเกรดโปรเจคเตอร์ โปรเจคเตอร์เนี่ยจะถูกควบคุมแสงด้วยเลนส์ลูกแก้วนะครับ ซึ่งตัวนี้เป็นเทคโนโลยี Bi LED ไม่มีหลอกไม่มีเวลาในตัวโปรเจคเตอร์จะมีชิปพัดลมระบายความร้อน ดีกว่าการอัปเกรดหลอด LED ใน reflector ยังไง คือ1โปรเจคเตอร์ควบคุมแสงดูแสงนะครับ cut off เนี่ยจะเป็นโฟกัสชัดเจนเห็นไหมครับ ตัวนี้เนี่ยจะควบคุมแสงเพื่อไม่ให้แสงแยงตาเพื่อนร่วมทางและที่สำคัญตัว cut off ตัวนี้นะครับ นี่แสงตัวนี้นะครับ จะคุมแสงได้ดีกว่ามากๆ เพราะฉะนั้นใครที่มองหาการอัปเกรดนะครับโปรเจคเตอร์ตอบโจทย์กว่าอย่างชุดนี้เนี่ยคันนี้ใส่นะครับเริ่มต้นที่เพียง 5,500 บาทเท่านั้นโปรเจคเตอร์ผมก็จะมีแบ่งเป็นหลายเกรดอีกมีแต่ 5,000 กว่า 7,000 กว่า แล้วก็ Osram 9,000 กว่าหมื่นกว่า เพราะฉะนั้นคุณสมบัติของการอัปเกรดไฟหน้าไม่ว่าจะเป็นหลอด LED หรือโปรเจคเตอร์มีหลายราคา เพราะฉะนั้นอยากให้คุณลูกค้านะครับบอกผมแจ้งตรงได้เลยว่าอยากอัปเกรดแบบไหน งบประมาณไม่เกินเท่าไหร่ ผมจะได้แนะนำสินค้าที่ดีที่สุดในงบประมาณให้คุณลูกค้าไว้ติดตั้งกัน และใครอยากดูแสงจริง สามารถมาดูแสงทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นหลอด LED หรือโปรเจคเตอร์ได้ทางห้อง test แสงที่ร้านผมจะมีอยู่ด้านหน้านะครับ มาดูได้เลยและเรามาเลือกกันว่าอยากได้แบบไหน คุณลูกค้าจะได้ไม่โดนหลอกขาย จะได้เห็นสินค้าจริง ๆ นะครับ เพราะฉะนั้นแนะนำให้เข้ามาเลือกด้วยตัวเองครับ จะได้สินค้าของจริงและไม่โดนหลอกขายตอบโจทย์ที่สุดด้วย ในงบประมาณของลูกค้าที่ตั้งไว้ได้เลย ฝากไว้ด้วยครับ ขอบคุณครับ